สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผม จะมารับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณกันนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ รุ่นที่ผมรับเช่านะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เสาห้าคูณพันล้านนะครับ ปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ องค์ซ้ายมือองค์นี้นะครับ เป็นหน้ากากธรรมดานะครับ องค์ขวามือองค์นี้นะครับ เป็นหน้ากากทองคำนะครับ ท่านใดที่มีแบบ 2 องค์นี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ นี่ครับ แอดไลน์มาที่ @suthi นะครับ หรือว่า @สุทธินั่นเองนะครับคำพิมพ์ง่ายๆได้เลยครับ พิมพ์แอดนะครับ ตามด้วยตัว S ตัว U ตัว T ตัว H ตัว I นะฮะ @สุทธินะฮะ สามารถส่งรูปภาพมาได้นะครับ แล้วก็ พูดคุยกันนะครับ นี่ครับ ยินดีรับเช่าทั้งมีกล่องหรือว่าไม่มีกล่องนะครับ ยินดีรับเช่าตามสภาพนะครับ ราคาว่ากันตามสภาพนั่นเองนะครับ พระปิดตา จัมโบ้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ การตอกโค้ดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับหน้ากากธรรมดากับหน้ากากทองคำนะครับ หน้ากากธรรมดาเนี่ยเราจะตอกตรงนี้นะฮะ ตอกด้านขวามือเรานะครับ ซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ตอกด้านขวามือเราซ้ายมือหลวงพ่อ เดี๋ยวเรามาดูตะกรุดทองคำนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากากทองคำนะครับ หน้ากากทองคำเนี่ยเขาจะตอก ด้านขวามือหลวงพ่อด้านซ้ายมือเรานะครับ นี่ครับ ด้านขวามือหลวงพ่อด้านซ้ายมือเราเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ดูมวลสารนะครับ มวลสารจะต้อง แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าทื่อๆ แบบว่าทื่อๆนะฮะ ก็ ต้องวางนะครับ แต่ถ้าหากไม่มั่นใจก็ส่งรูปภาพมาได้นะครับ ผมยินดีที่จะรับเช่านะครับ ยินดีที่จะรับเช่านะครับ โอเค ลองส่งรูปภาพมาดูก่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ยินดีรับเช่าครับวันนี้ก็พามาให้ชมนะครับ พระปิดตา ทั้งแบบหน้ากากธรรมดาและแบบหน้ากากทองคำนะครับ ยินดีรับเช่าทั้งคู่นะครับผมสนใจปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ แอดไลน์มาที่ @suthi นะครับ แอดไลน์มาที่ @suthi นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับ สวัสดีนะครับ